ไร่คนเถื่อนนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดู ต้นไม้ที่ ตอนนี้ กำลังมาแรง ทุกคน เรียกหานะฮะ นี่คือต้นฟ้าทลายโจร นี่แหละครับ เนี่ย กินมันสดๆเนี่ยดีจังเลย เด็ดกินวันละใบสองใบดูเบี้ย ผู้คน หากันอยู่นะฮะตอนนี้ฟ้าทลายโจร แต่ที่ไร่คนเถื่อนเรานี่ไม่อดไม่อยากนะฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูพวกเบี้ยเล็กๆที่ขึ้น นี่ฮะดูเบี้ยเล็กๆขึ้นเต็มเลย ในกระถางผักหวานป่า นี่ เม็ดมันปลิวมาแล้วก็มาขึ้นเอง อันนี้ แม่น่าจะแยกใส่ถุงไว้ เอาไปแบ่งให้ใครไม่แน่ใจ นะฮะขึ้นเกลื่อนไป อืม นี่ริมกระถางบอน เกลื่อนไปหมด นะฮะ อย่างน้อยเราก็มีกินไม่ต้องไปซื้อ ในบ้าน สมุนไพรพื้นบ้านพื้นบ้านจริงๆนี่นะ เนี่ยเนี่ยฟ้าทลายโจรทั้งนั้น ดูนะฮะ นี่ เบี้ยขึ้นเต็มไปหมด นะฮะ ไร่คนเถื่อน มีพอได้ต้มกินไป กลัวปากกลัวคอ นะฮะฟ้าทลายโจรที่ไร่คนเถื่อน อันนี้รอยแม่เอาแยกไว้ น่าจะเอาไปให้ใครหรือยังไง มีก็แบ่งพวกแบ่งหมู่ได้นะฮะ ดูนะ นี่ ขึ้นเต็มไปหมด พอมี เรียกว่าพอมี พอสมควรเลยละ เดี๋ยวน่าจะต้องแบ่ง เอาแยก ใส่กระถางไว้บ้าง เผื่อ พวกหมู่ที่ขาดแคลนอะไรก็จะได้ นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ไร่คนเถื่อนด้วยนะครับ นะครับฟ้าทลายโจรนะครับอันนี้สวัสดีครับ